ทีนี้ก็ทิ้งท้ายฝากเฮียสองคำถามเฉพาะเกี่ยวกับซีซั่นเลยนะครับหนึ่งคำถามแรกก็คือว่า ถ้าทัวร์จีน ซีซั่นทำไมต้องเลือกของซีซั่นดีกว่าคนอื่นยังไงเรื่องที่สองก็คืออยากให้เฮียเชิญชวนว่าให้ไปเที่ยวประเทศจีน
โอ้ ทำไมต้องซีซั่นจริงๆตัวนี้พูดจริงๆนะ
นะ
ผมคิดว่า ข้อแรกก็คือ มันเป็นวัฒนธรรมองค์กรไปแล้วด้วยนะ เพราะซีซั่นอย่างตอนที่ทำจีนตอนนั้นเราเลือกที่ทำจีนอย่างเดียวในช่วงก่อนโควิด
อ่า ครับ
เพราะนั้นอย่างเช่นเรื่องของ เส้นทางเรื่องของความลึก
ชำนาญ
ความชำนาญในเส้นทางที่เรียกว่าไม่มีไกด์ภาษาไทยอ่ะเอางี้ดีกว่า
อ่าอ่า
คุณต้องเข้าใจบางที ในเส้นทางสายไหมเส้นทางอะไรแต่ไม่ได้บอกว่าเราชำนาญมากนะเพียงแต่ว่าเราก็เหมือนกับแบบได้รับการยอมรับ
อืมอืม
ถึงจุดหนึ่งอ่ะนะ
อืม
ว่าเมืองจีนซีซั่นก็เหมือนกับ ผมตั้งใจจะทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามอย่างเดียวอ่ะ
อ่า
ผมไม่ต้องการเป็น food street
อ่า
เพราะนั้นผมก็เชื่อว่าถ้าเกิด คุณต้องการ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยมันมีรสมันมีความเด็ดบางอย่างของมันแน่นอน ผมใช้คำนี้ละกัน เรื่องของความคล่องตัว
อืม
เรื่องของความ มั่นคงด้วย
อ่า
เพราะว่า อย่าง partner เราที่เมืองจีนก็ไม่ซีซัว
อ่า อืมอืมอืม
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ ที่เด็ดผมคิดว่าซีซั่นมีเส้นทางตามฤดูกาล
อืม อืม
ไม่ใช่แบบปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ทั้งปีอย่างเงี้ยอันนั้น
โอเคโอเคมีเส้นทางที่เรียกว่า unseen หรือว่าแบบนอก นอกพวกแบบ top hit มากกว่าแค่ top hit
ใช่ใช่ใช่
อ่า เจาะลึก
แล้วก็เจาะลึกแล้วก็ทีมงานเนี่ย
อืม
มีความเข้าใจในภาษาจีน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะ เอาตรงจุดแข็งตรงนี้ไปบริการให้ลูกค้าเห็นภาพว่าเฮ้ย ผมไม่ พูดง่ายๆว่าผมภาคสนามของผมเนี่ย ไกด์ไม่เก่งผมก็เฉยๆนะ
อืม
ผมเฉยๆหัวหน้าทัวร์ผม manage ได้
อืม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  อ๋อ คือที่เมื่อกี้ก็เสริมนิดนึงว่าเวลาทำทัวร์มันจะมีแบบที่ทำแบบกว้างอ่ะก็คือทำหลายๆเส้นทุกเส้นเลยกับคนที่เป็น specialist ก็คือพอทำเส้นนี้ทำย้ำๆๆๆมันก็จะมีความ
ใช่ใช่ใช่
เชี่ยวชาญมากกว่าหรือมันจะวัดตอนที่บางทีมีปัญหาเนี่ยใครจะแก้ได้ดีกว่ากันก็คือไอ้คนที่มันทำมากกว่าคนอื่นอ่ะ
อ่า คุณแซมพูดตรงนี้ผมจะบอกว่า ไม่มีปัญหาก็ดูแล้วเหมือนกัน
อ่าถูก
แต่ถ้าเวลาแก้ไขเวลามีปัญหาแล้วการตอนแก้ไขเนี่ยมัน smooth กว่ากันเยอะ
มันวัดเลยว่าใครเจ๋ง
อันนี้ก็นิดนึงนะ
อ่า
หมั่นไส้เดี๋ยว <laughs> โดนหมั่นไส้
<laughs>
แต่ถามว่ามันก็คือความจริง
อืม
มันก็คือความจริง นะครับ
อันนี้ผมพูดถึงประสบการณ์ในฐานะที่เป็นคนขายแหละว่า ช่วงโควิดอ่ะ ซีซั่นก็เป็นเจ้าที่เรียกว่ารับผิดชอบลูกค้าคือแบบเรียกว่า top อ่ะ ดีระดับ top ของวงการ
ก็ อันนี้ อย่างที่ผมบอกไปแล้ว
อืม
ผมเลือกที่จะเป็นคนอย่างนี้
ครับ
เลือกที่จะเป็นคนที่ ตรงไปตรงมา
อืม
เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์หรอกพูดจริง
ครับ
ผมเชื่อว่าโลกมันกลม และอีกอย่างหนึ่ง ชื่อเสียงอ่ะผมว่ามัน วิธีคิดของผมนะใน mindset ก็คือ ถ้าเป็นเรื่องของงาน
ครับ
เรื่องของความสัมพันธ์ 10 ลบ 1 เท่ากับ 0ไม่ใช่เป็นแบบตัวเลข 10 ลบ 1 ผมทำดีมา10
เหลือเก้า
ปี
<laughs> อ่า
เสร็จแล้วผมทำพลาดผมเลือกที่จะทำไม่ดีสักครั้งหนึ่งแล้วก็ก็ยังเหลืออีก 99 ครั้งหรือ9ครั้ง
เก้า อ่า อ่า
ผมให้มันเป็น0
พลาดทีเดียวนี้หมดเลย
พลาดทีเดียวหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือวิธีคิด
ครับ
ของผู้บริหารก่อนเพราะฉะนั้นมันถ่ายทอดลงไปข้างล่างปุ๊บมันก็หัวไม่ส่ายหางห้ามกระดิก
อืม อืม
จริงไหมอันนี้คือวิธีคิด
อืม แล้ว concept ทัวร์คุณธรรมนี่ตอนนี้ยังคง
ยังคงเอามาใช้ผมเชื่อว่าหลังโควิดเนี่ยก็เราก็บอกแล้วไงกระดุมเม็ดแรกต้องติดให้ถูก
อืม อ่า
เพราะนั้นเราก็ บอกลูกค้าเลยไปเที่ยวแบบจริงๆอย่าไปเสียเวลาเวลาลูกค้ามันมีน้อย
อืม
แล้วคุณเที่ยวให้ประทับใจกลับมาแล้วบอกต่อผมคิดว่าอันนี้ มันน่าจะดี
เดี๋ยวขยายความทัวร์คุณธรรมนิดนึงเพราะว่าคนที่ชมคลิปนี้อาจจะไม่ได้ชมคลิปนั้นทัวร์คุณธรรมคืออะไรครับ
ก็คือ ไม่เข้าร้าน
อ่า
ไม่เสียเวลาเรื่องเข้าร้านช้อปปิ้ง
ไม่ต้องไปนั่งชั่วโมงหนึ่งฟังเขาขายของ
คุณไม่ได้แค่ชั่วโมงเดียวคุณตอนนี้คุณถูกบังคับ
<laughs> หลายร้านละชั่วโมง
เวลาที่อยู่ในร้านใช่ไหม
อ่า
แล้วคุณต้องเส้นทางแทนที่คุณจะสมมติคุณจะเที่ยวที่นี้เที่ยวได้สัก2
อ่า
ชั่วโมง
ครับ
คุณต้องเหลือชั่วโมงหนึ่งเลขชั่วโมงหนึ่งเอามาเป็นการเดินทางอีก
เดินทาง เพื่อที่จะมาฟังอันนี้อีกชั่วโมงหนึ่งเหลือชั่วโมงกว่า
ใช่ ซึ่งมันก็ลดหย่อนมันก็ถูกมันก็ทำให้ คุณเห็นภาพอะไรบางอย่างบางภาพไม่เจออย่างเงี้ยเพราะว่ามันถูกจำกัดด้วยเวลา
เที่ยวไม่อิ่ม
แล้วมัน
บางทีอารมณ์เสียอีกแบบขายของหนักมากอะไรอย่างนี้
ก็จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วมันก็
อืม
ตอนแรกแต่หลายคนก็รับได้ ก็เลย
ก็อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคน
วันนี้ก็ใช่ใช่ใช่
บางคนบอกราคาถูกโอเครับได้
ผมไม่ได้มองว่ามัน success นะ
อืม
แต่ผมมองว่ามันเป็นความกล้าหาญ ของสิ่งที่ซีซั่นทำดีกว่า
อื
เพราะนั้น
ม
มันไม่เกี่ยวว่ามันจะต้องคือเราได้ทำไปแล้วแล้วเดี๋ยวมันอาจจะถูกมาปรับพัฒนาให้มันดีขึ้น
อืม ครับอืม
เราอาจจะขายของบนรถก็ได้
อืมซึ่งไม่ได้รบกวนเวลาลูกค้า
แต่ ไม่ได้รบกวนเวลาลูกค้าอย่างเงี้ยยกตัวอย่างใช่ไหมเพื่อทำให้ราคามัน
อ่าครับ
ใกล้เคียงที่จะพอสู้ได้
อ่าโอเคก็เป็นอีกทางออกหนึ่งที่เหมือนกับว่าต้องใช้
ยกตัวอย่าง
creativity ในการ แก้
ครับใช่ใช่ใช่
อ่า อ่ะตอนนี้ ตลาดจีนเปิดแล้วเฮียเชิญชวนคนไปเที่ยวจีนกัน
ผมใช้คำนี้แล้วกัน
อ่า
ผมถือว่าอันนี้ ไม่กลัวหมั่นไส้นะผมว่าผมก็ถือว่าเป็นคนในวงการที่เข้าประเทศจีนหลังจากที่จีน เรียกว่าเปิดประตูแง้มออกมา
อืม
แง้มนิดนึง
อ่า
ผมก็เรียกว่าอาศัย อะไรบางอย่างสามารถมุดเข้าไปได้คนแรก
อืม
นะครับ แต่สิ่งที่ผมเข้าไปแล้วเนี่ย มันไม่เหมือนเดิม
อืม
3 ปีมานี้เนี่ยจีนไม่หยุดพัฒนา
อืม
เพราะฉะนั้นในหลายเส้นทางหรือในหลายแหล่งท่องเที่ยวที่คุณบอกเคยไป มันมีกิจกรรมใหม่ๆเพิ่มขึ้นเยอะ
อืมอืม
ผมใช้คำนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
อืม
และอีกอย่างหนึ่งชั่วโมงนี้จีนถือเป็นมหาอำนาจ ของโลกเหมือนกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นความทันสมัยคุณยาวอะไรประวัติศาสตร์ก็มีเรื่องเล่า
อืม
ความทันสมัยก็ไม่แพ้คนอื่น
อืมอืม
ความยิ่งใหญ่
อืม
ธรรมชาตินี่ ก็สวยงาม อย่างเช่น คุณเลือกที่จะไปดูซากุระที่ไหนที่ไหนที่ไหน เที่ยวนี้ผมไปดูซากุระที่คุนหมิง
อืม
โอ้โห แบบเป็นป่าซากุระ
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
คุณได้นึกภาพดูถ้าไม่เชื่อปีหน้าหลังตรุษจีน
อืม
จองทัวร์มาได้เลย นะไปดูซากุระที่คุนหมิง
จองผ่านเลสโตนะครับ
อาหารกับห้องน้ำเป็นไงครับ
อ่า
โอ้ อาหารเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับอาหารเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ความเคยชินของแต่ละคน
อ่าถูกถูก
จริงๆถ้าถามผม ผมไม่กินปลาร้า แต่ผมกินหม่าล่า
อ่า
ยกตัวอย่างใช่ไหมบางคนก็บอกโอ้หม่าล่ามัน
อ่า
ชอบกินปลาร้า
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอาหารจีนเนี่ยมันแปดสายแปดสาย อาหารกวางตุ้งอาหารซันตงอาหารเซียงอาหารเจอเจียงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแล้วแต่คนชอบ อาหารก็ มาว่าเป็น ทุกคนรู้แล้วกัน
อ่า
คนทำทัวร์เขารู้แนวว่าเอ้ยลูกค้าประเทศนี้อย่างเช่น ลูกค้าประเทศไทย ไม่ว่าคุณจะไปส่วนไหนของจีนก็พยายามที่จะเอา เมกวางตุ้งใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ย เรื่องของอาหารอันนี้ตอบไม่ได้แต่เรื่องของ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเนี่ยพัฒนาไปไกลแล้วนะ
อืม
พัฒนาไปไกลเพราะว่า
ยังต้องกังวลไหมหรือว่าแบบ
เอาว่าหัวเมืองใหญ่ ไม่ต้องกังวล
อืมโอเค
ใช้คำนี้แล้วกัน
อืม
นะครับแล้วก็ ทางด่วนจุดพักอะไรอย่างเงี้ยห้องน้ำเขา คือ ผมอยากจะให้ลบภาพ อะไรบางอย่าง
อืม
เพราะว่าคนชอบติดภาพเดิมๆแต่ให้ความจริงมันเป็นตัวอธิบายดีกว่า
อืมอืม อ่าอ่า
และอย่างหนึ่งก็คือเข้าใจ ว่าคนจีนมัน 1,400 ล้าน
อืม
1,500 ล้านคน
มันต้องมี
ถูกต้องไหม มันจะมีเปอร์เซ็นต์
ทุกแบบ
1% มันก็เป็น100 ล้านแล้วอะ
อ่า
ถามว่าจีนเขารู้ตัวไหมเขาก็รู้ตัวนะเขาก็พยายามผู้นำเขาก็พยายามที่จะแบบบอกว่า
อืมอืม
คนรุ่นเก่าพวกตอนนี้ 60-70 ทั้งหลาย 70-80 ทั้งหลาย
อืม
ก็พยายามที่จะ ปรับตัว
อืม
นะ
อืม
ส่วนคนรุ่นใหม่ของจีนผมเชื่อว่า
ไม่ไปแล้ว
ไปไม่ ครับ
ตัวราคาตลาดญี่ปุ่นกระชากขึ้นแรงมาก ตลาดจีนเป็นไง
เทียบกับก่อนโควิด
อืมอืม
ถ้าเกิด ใช้วิธีคิดเดียวกัน ราคาก็กระชากขึ้นเหมือนกัน แต่ สำคัญที่สุดก็คือ ทุกคนก็ยังคิดว่า จะใช้ราคามาดึงคน แล้วก็ใช้ เรียกว่ากลเม็ด ให้ร้านเปิดอย่างเงี้ย นึกภาพออกไหมครับมาช่วย support แต่มันมีต้นทุนที่มันมีต้นทุนนะ มันมีต้นทุนที่มันเรียกว่ามากกว่าเดิม
อืม
เช่น ผมยกตัวอย่างง่ายๆตอนนี้ถ้าเกิดคุณจะไปเที่ยว ฉางซาจางเจียเจี้ยฟงหวง ถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือ คุณก็บินไปลงฉางซาแล้วก็ลากรถ ลากไป4 ชั่วโมง จากฉางซาไปถึงจางเจียเจี้ยจางเจียเจี้ยไปฟงหวงอีก4 ชั่วโมง
อืม
ถ้าตอนนี้ผมลงเครื่องบิน แล้วผมนั่งไอ้ รถไฟ ผมไม่ต้องเอารถบัสด้วยนะ ก็คือลากกระเป๋าแล้วก็ไปขึ้นรถไฟ ราง จากสนามบินที่มันเชื่อมต่อไปยังสถานีรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ไปขึ้นรถไฟความเร็วสูง ไม่ถึง3 ชั่วโมงไปถึงฟงหวงได้
อืม
คุณเห็นการเปลี่ยนคุณเห็นภาพไหมโอ้มันเจริญอย่างนี้วะโอ้มัน
อืม
ข้อต่อมันนี่เชื่อมอย่างดีมากของเราอย่างเงี้ย ขอข้ามแล้วกันนะไม่คุยนะมันไม่รู้แผนของมันคิดยังไงใช่ไหม
เทียบไม่ได้เทียบไม่ได้เทียบไม่ได้
คือ ประเด็นคือเราอาจจะด้วยค่าครองชีพหรือค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นแต่ว่าเราได้ความสะดวกสบายกลับมาด้วย
แลกกันแลกคุณจะรู้สึกโอ้
เออแลกกัน
ผมไปลองที่ผมพูดมาผมลองมาแล้ว
อ่า
ผมถึงเห็นภาพไง
อืมอืม
บอกเอ้ยไม่ต้องใช้รถเลย ออกจากสนามบินมา มีทางเชื่อม ไปซื้อบัตร เป็นรถไฟราง ก็ไปถึงสายรถไฟความเร็วสูงก็เชื่อมอีก
อืม
เดินออกมาก็ เข้าสายรถไฟความเร็วสูงแล้วก็รอเวลาเพียงแต่มันคุณจัดให้มัน
อืม อืม พอดีพอดี
ตรงล็อกหน่อย
อืม
แล้วบนสายรถไฟความเร็วสูงก็มีทุกครบ คุณจะร้านอาหารคุณจะร้านชาอะไรโอ้ย
อ่า ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งได้เลย
อืม
นะข้างล่างสถานชานชาลาเพียบข้างบนชั้นสองนี้ร้านอาหารอะไรเพียบ
อืม
อีกหนึ่งคำถามครับวัคซีนที่ฉีด ทุกอย่างเข้าจีนได้ใช่ไหมครับ
ไม่มีผลไม่มีไม่ตรวจ
ไม่มีเงื่อนไขแล้วไม่เป็นข้อจำกัดแล้ว
ไม่ตรวจแล้ว อืม
ไม่มีข้อจำกัด
อืม
จีนเวลาเปิดนี่เปิดจริงๆตอนนี้ก็คือเรื่องของ
อืม
ปัญหาใหญ่สุดคือการสแกนนิ้วทำวีซ่าคิว
อ๋อ
ตรงนี้
โอ้
อืม
เรื่องความมั่นคงของเขาเขาต้อง ขอลายนิ้วมืออัปเดต
อืม
เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นเป้า
อืม
หน่วยงาน ความมั่นคงของเขาเขาก็จะใช้เทคโนโลยี
อ๋อ
คุณอยู่ในจีนนี่เข้าไปนี่พูดง่ายๆนะ คุณแทบจะมี ตามองคุณตลอดเวลาอันนี้
AI
อ่า
จริงๆผมจะบอกให้เรื่องจริงครับ
อ่า อืม อืม ไอตอนที่
อยากให้ไป
จีนเปิดใหม่ๆตอนนั้นก็คือเราก็กลัวกันว่าเฮ้ยจีนมีโควิดเพราะว่าแบบเหมือนกับชาวบ้านเขาหมดแล้วจีนมาเกิดทีหลังแต่หลังจากนั้นไม่นานนี่คือแบบก็หายไปเลยนะ
หายไปเลย
เออไม่มีใครพูดถึงอีกเลย
เพราะว่าหนึ่งจริงๆโควิดนะ น่ากลัวที่สุดคือเดลต้า
อ่า
อืม
ไอตัวเดลต้าเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นยุคแรกๆเนาะ
อืม
แล้วก็วัคซีนก็ยัง
ไม่ทัน
ไม่ทันออกมา แล้วก็ตอนนั้นอู่ฮั่นก็เจอเชื้อตัวแรงเลยตัวพ่อเชื้อตัวพ่อไม่งั้นมันเรื่องชัตดาวน์ทั้งเมือง
อืม อืม อืม
ใช่ไหม เสร็จแล้วตอนหลังมานี่มันเป็นโอมิครอน
อืม
มันแปลงพันธุ์
อ่า
แต่เราก็ไม่รู้อีกนะอันนี้พูดแล้ว
จะ
ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นอีก
มีอะไรมาอีกไหม
อืม
ก็ขอร้องว่าอย่ามีเลย แค่นั้นแหละนะให้คนในวงการท่องเที่ยวได้
ได้หายใจ
ให้หายใจได้หาเงินหน่อย
อ่าอ่า อ่ะก็ถือว่าครบทุกประเด็นนะครับ แล้วก็ยังมีแถมด้วยจากเฮียขวัญชัย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเฮียขวัญชัยมากนะครับ แล้วก็
ขอบคุณครับเฮียแซม
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนและ subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ